สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวไทยบ้านกับสาวไทยลมนะครับ พามาชมวิถีชีวิตบ้านๆอีกแล้วนะครับ กับวิถีชีวิตหาปลานะครับ วันนี้หลังจากบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ บ่าวไทยบ้านก็เลยลองมาหาปลาดูนะครับ เพราะว่า เดินผ่านมาเขา มาแบบ ผุดปั๊บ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 ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ สวิงนี้นะครับ ในการหาปลานะครับว่าจะได้ยังไงนะครับ มารอลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ มาลองชมไปเลยนะครับ เพราะว่าน้ำยัง แห้งไม่สนิทนะครับ มารอชมไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรครับ ครับมาชมไป เลยนะครับ มารอลุ้นกันเลยว่าจะได้อะไรบ้างเอ่ยวันนี้ นี่นะครับ อุ้ยหนึ่งตัวแล้ว หนึ่งตัวแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวอีกก่อน จะมีเหลืออยู่ โอ้ย โอ้ยได้แล้วครับได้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  ได้ครับ มีปลาหมอครับหลายตัวเลย เดี๋ยวนะครับเก็บใส่ถังไว้ก่อนนะครับ นะครับไม่ได้ยินเหมือนเสียงปลาดิ้นอยู่ตรงนี้อีกหน่อยนึงนะครับ อุ้ยเป็นปลาหมอ ปลาหมอเล็กนะครับ เป็นปลาหมอเล็กๆเมื่อกี้เหมือนมันดิ้นแรงมาก อุ้ยอุ้ยได้ปลาช่อนครับ ปลาช่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่น่าเชื่อว่า วังน้ำเล็กๆนะครับจะมีปลาช่อนอยู่ด้วยนะครับ โอเคครับโอ้นี่นะครับปลาช่อนปลาช่อน นี่ครับ อยู่ในสวิงเรียบร้อยนะครับเอาออกกันครับเดี๋ยว จะกระโดดหนีครับ โอ้ย เดี๋ยวมารอ อีกครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีเหลืออีกหรือเปล่านะครับ ลองให้ดูก่อน ไม่แน่ใจว่าหมดแล้วหรือยังนะครับ อุ้ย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 ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่นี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 ่อุ้ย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  อุ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้โหเยอะครับ เยอะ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  เยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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 ปลาหมอครับโอ้โห ว้าว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถังก่อนครับ โอ้โห โอ้โห อ่ารอบนี้ได้เยอะกว่า ทุกๆครั้งนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองลงไปดูอีกรอบหนึ่งครับจะได้ไหม ช่วยอุ้ยชุบชุบอุ้ยได้อีกหนึ่ง โอ้ย โอ้ย โอ้ยได้อีกครับได้อีก โอ้โห รอบนี้ไม่เสียเที่ยวครับ รอบนี้ค่อนข้างได้เยอะสักนิดนึงนะครับ โอ้โหอุ้ยตัวโตด้วยโอ้โห อ้าวนี่ครับ แต่ตัวโตๆด้วยครับวันนี้รอบนี้ มา ดูกันอีกครับโอ้ย ได้ขนาดไหน อู้หูย อืม ได้อีกครับ ได้อีกได้อีกโอ้ยใส่ถังก่อนเดี๋ยวจะกระโดดหนีนะครับเพราะว่า เขาเร็วมากนะครับ ลองดูอีกรอบนะครับรอบสุดท้ายนะครับรอบนี้ มันไม่มีได้ยินเสียงปลาป๊อปป๊อปป๊อปแล้วนะครับ น่าจะเริ่มหมดแล้วหรือเปล่า ช่วย อ้าว หมดครับ หมดหมดครับหมดหมดเดี๋ยวต้องรอดูฝน อีกนะครับต้องรอดูฝนอีกสักครั้งหนึ่งก่อนว่า ถ้าฝนตกมาอีกคืนนี้นะครับหรือว่าเช้านี้ถ้าฝนตกมา ตอนเย็นๆเดี๋ยวบ่าวไทยบ้านจะมาดูอีกนะครับ นี่มาดูผลงานนะครับดูผลงานที่บ่าวไทยบ้านได้วันนี้นะครับ นี่นะครับ ปลาหมอปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนก็นี่เลยตัวไม่ใหญ่มาก พอได้แจ่วครับวันนี้ได้เยอะนะครับ วันนี้ทั้งที่ว่าฝนไม่ตกนะครับเมื่อคืน นี่นะครับ ได้แค่นี้วันนี้ก็ พอทำแจ่วครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวไทบ้านต้อง ขอลาไปเท่านี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวไทบ้านกับสาวไทหล่มด้วยนะครับ จะได้ มีกำลังใจนำเสนอทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมต่อไปนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบพระคุณเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ